ไปอ่อยผู้ชายในแก๊งอะไปเป็นฝึกฝีมือดีกว่า
จริงจริงตอน
พี่เราไม่มีฮาคิรีบห่อรีบออกพี่
เอาไปเลยโอ้ยผู้ชายในแก๊ง
เออไม่ไม่ต้องมีใครให้กูห่อหรอก
เราเติมดีว่าต่อไปพอแล้ว ไม่เติมแล้วพอแล้ว
เบสออกว่าเบส
รอซื้อร้อยดีกว่า มีคนได้ร้อยยังอ่ะ ผมพอแล้วนะ ผมไม่เติมแล้วนะสองแสนกว่าแล้ว เติมทุกวันเลยพี่รวมไหนรวมไหน รวมบ้านเปล่า
รวมบ้านรวมบ้าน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 เวลาคุกเพื่อนเยอะเมื่อกี้สู้ไม่ไหว
กูก็เยอะกูก็มีทุกคนมีกันหมดเลยเวลาคุกอ่ะ
เข้าไปในตู้เป็นล้านนะพี่เมื่อกี้
ไปมัน
คุกกูหมดไอ้สัตว์
เวลาคุกที่บ้านเลยครับมันรีที่บ้านรีของเลยมันเล่นยากหน่อยนะ
เพื่อนกูออกมาแล้ว
เดี๋ยวเน็ตเวทผมตีวันที่เก้านะครับเน็ตเวทตีวันที่เก้ากับวันที่สิบนะเน็ตเวทตีวันที่เก้านะครับรอเลย วันที่เก้าวันที่เก้าผมหาอะไรน่าจะครบแล้ว วันที่เก้า <coughs> วันที่เก้าจะล่อเน็ตเวทกัน น่าจะคลิกหนึ่งห้าหมื่นคลิกหนึ่งประมาณห้าหมื่นครับ มันใช้ M ประมาณห้าล้านล้าน
บวกเก้าโชว์หน่อยครับห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ห้าล้านล้านห้าล้านล้านเท่ากับเท่าไหร่วะห้าล้านล้านเท่ากับสองหมื่นกว่าบาท แล้วก็ต้องรับนอกมาอีก ก็ประมาณวันพรุ่งนี้สองหมื่นห้าแล้วก็ตัวนอกอีกก็ตีไปคลิกละประมาณสี่หมื่นสี่หมื่นคลิกละสี่หมื่นอ่ะ คลิกเดียวบวกห้าคือห้าสิบห้าสิบอ่ะ ถ้าติดก็ก็เฟี้ยวอ่ะ ถ้าติดคือไปยูเว่เลยครับ
แบบเหมือนเก็บกดมานานอ่ะทรงมาทรงพวกมันคือเหมือนเก็บกด
รับต้องจับได้ไปเลยไปเลย ต้องจับได้ แม่ขับมาเช็คข้างบ้าน
ผมหาโคเซ่ไม่ได้เลยอ่ะ ไม่มีใครปล่อยเลยโคเซ่อ่ะ
หนึ่ง
เข้าอยู่ในคุกเพื่อน
แลกได้คันหนึ่งแต่มันเอาไปรีได้พี่
อะไรวะ
ไปรีได้เลยเหรอผมผมผมเปิดรถครับลุง
ได้คันหนึ่งเหรอ ไม่มันรีได้ถ้าถ้าซ้ำอ่ะมึงเอาไปรีได้ห้าแสนเลย
กว่ากว่าคนจะมารับกู
เท่าไหร่นะลุง
ห้าแสนแล้วก็มึงได้ point ด้วยนะ มึงได้ point ด้วยนะ มันจะมี
เอาดูยังไงล่ะครับ
มันจะมี point ต้องต้องไปอยู่หน้าเวทีอ่ะมึงได้ point ได้น่าจะแลกรถได้อีกประมาณสองสามคันอ่ะ
อุ้ย ครับ แล้วผมเปิดรีรีเฟิร์นบ็อกคืออะไรอ่ะ เขาบอกว่าดี
รีไฟ
รีไฟบ็อก
อุ้ย
อาวุธไงที่เตียอาวุธไงที่ขึ้น
อุ้ยผมเปิดแล้วอ่ะผมลองเปิดอันหนึงดูอ่ะได้เงินแดงสองพัน
เออนั่นมันเป็นชุดเตียอาวุธ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ขอบคุณครับลุง แล้วดีสุดอันนี้ดีสุด ได้มาสิบอัน แล้วอันนี้ล่ะครับ vibranium อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เอาไวเบไว้ตีพวกอาวุธพวกมาเชบอกห้าไง
มาเชบอกห้าโอเคครับ แล้ว เนี่ยครับไอไอเนี่ยไอสีม่วงม่วงไอสีฟ้าฟ้า weapon box อะครับลุง
weapon box เป็นพวกอาวุธเป็นไอตอนไอตอนวันที่นู่นมันมีวันที่สิบสี่ใช่ปะมามาวันที่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มา
มาสามวันครับ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะสามวันมันมันจะขายเป็นอย่างนี้ครับลุง
กูฝากมึงเติมได้ไหมกูฝากมึงเติม
ได้ครับได้ได้ได้ครับ
จะไม่อยู่เพราะว่าวันเลนไทน์
ได้ได้
จะพาเมีย
ได้ครับได้
โอนเงินให้มึงนะ
ได้ครับลุงได้ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เงินอยู่ครบไม่เข้าการพนันนะ
ครับลุงไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอนครับ
ไม่ใช่บอก
ลุงก็รู้ว่าผมไม่ยุ่งวุ่นวายกับการพนันอยู่แล้ว
เออกูกูรู้กูรู้
เรียกแล้วครับ
โรงพยาบาลป่ะนะพี่
ใครโดน
แต่มันประกาศ
ลุงเนี่ยลุงบอกลุงจะมาวันเกิดผมไม่ไม่ไม่เห็นเลย
กูไปหัวหินพอดีอะเด็วันนั้นน่ะไว้วันอื่นก็ได้กูมีบ้านเลขที่บ้านมึงอะเดี๋ยวกูบุกบ้านมึง
เอาเอาเอางี้เดี๋ยวผมไปกรุงเทพวันไหนเดี๋ยวไปหาเดมกันลุง
เออมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกูนัดพวกไอเวทพวกอะไรมาด้วย
ถ้าใครใคร
ได้ครับได้ครับ
โดนลูปอ่ะ
ลอยตีมาดิมันเล่นบอลกันดีกว่าเตะบอลกันดีกว่า
ได้ครับได้หมดเลย
ไม่เอายาเสพติด
ที่โรงพยาบาลใครอยู่โรงพยาบาลบ้าง
ได้ครับได้ได้ได้ครับ
ลุงอย่าให้มันเตะ
แล้วก็มารีเวลา
วิ่งไหวไหม
ไหวครับออกกำลังกายทุกวันตอนนี้ผมออกช่วงเช้าทุกวันครับ
มันเคยไปค้าแข้งที่สเปนด้วยนะลุง
จริงเด้
อ๋อสมัยหนึ่งครับสมัยหนึ่ง
ใช่สมัยหนึ่ง
แต่โดนปล่อยตัวครับเล่นไม่ออก
แต่โดนปล่อยตัว
ใช่ครับปล่อยโดนปล่อยตัวมาเล่นไม่ออก
ไป โดนปล่อยตัว
เดี๋ยวกูดิเดี๋ยวกูดิ
อันนี้มันครั้งที่สามแล้วป่ะพี่ เขาต้องออกป่ะ
ไอ้ switchblade ที่มันมีไฟแลบๆเนี่ยเอามาจากไหนอะลุงเนี่ย
นี่ทำได้ มึงมึงเปิดใบไอเนี่ย อ่าใบใบสีชมพูอ่ะ
ใบสีชมพูเหรอ
เออ
มันจะเขียนว่าอะไร skin น่ะเหรอครับ
รถโกสายฟ้า
รถโกสายฟ้ามึงมึงมึงใส่
ผมได้มายี่สิบเจ็ดอันเองอ่ะ
โอ้เยอะนะไอสัตว์
ที่ไม่มีวอลพื้นก็มีแค่
มันอันเท่าไหร่เหรอลุง
อันละสามล้านอ่ะ
เดี๋ยวผมไปรับกัน
skin ตุจีนเจ็ดหกสิบหก
อย่าไปใช้มึงใช้สีทอง
โอเคครับโอเค
เออมึงลองใช้ด้วยดิลองกดใช้ดูอ่ะ
ใช้กับอะไรไม้เหรอครับ
ใช้กับอะไรก็ได้มันใช้กับมีด switchblade ได้ปะ
ดูให้พี่เดี๋ยวผมดูให้
ไม่มีผมไม่มีวิดเบมมีปากหลาม
ลองดิปากปากหลามได้ปะ
บอกบอกห้าได้ไหมไม่ได้ครับใช้ได้ครับ
ทำไมเขามารับ
แต่ใช้ได้ค้อนบอกห้าเอาไหมอ่ะ
รถขั้นสาม
มันไม่ใช้บวกห้าคอนได้ด้วยเหรอ
ผมใส่ไปแล้วอ่ะไม่รู้แหละ
ไหนดูดิไหนดูดิมันมีด้วยเหรอ
มีลุงเนี่ยใส่มาบวกห้าเอ้ยไม่ให้ค้อนไม้ไม้ผู้ผิด
ไม้อ๋อไม้ได้ไม้ได้
โอเท่อะ ครับแล้วก็ใช้ได้อีกอันหนึ่งก็ ไม้อะไรไม่รู้
แล้วที่นู่น
สีม่วงสีฟ้า
มันมันเปลี่ยนระบบการเติมใหม่ไม่ใช่หรอแล้วกูจะเติมยังไงถึงจะได้ดีๆบ้างอ่ะ
อย่าเล่นแบบว่าตำรวจ
อ๋อ มันไม่ไม่รู้ลุงอันเนี้ย
กูต้องเติมแพ็คไหน
ผมไม่รู้
ใจโดนที่มันกักหมอไว้นี่แหละ
น่าจะแพ็คใหญ่ครับแพ็คใหญ่
ฟังเว้ยเวลาอุ้มหรือว่าอะไรเงี้ยพยายามเอาตัวรอดให้ได้จังหวะ
ไม่รู้มัน
ไม่มีใครช่วยมึง
ผมเอาเอาตรงๆนะลุงเอาผมพูดตรงๆผมไม่รู้มันไม่เคยบอกผมเลยมันให้ผมเป็นผู้เล่นแบบปกติเลยอ่ะขนาดผมถามมันบอกไม่เอากลัวผมเอามาพูดหน้ากล้อง
เออ
ใช่ครับผมก็รอลุ้นอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกูไปถามไอ้คิงกันได้
ได้ครับลุงได้ได้ได้ลุงจูนรถผมมี
ปืนขอปืนบอกห้าพอ
มีผมมีกล่องจูนแปดอันอ่ะ
เอาไว้ขายดิ
เอาไหมครับ
ใช่หรอมีกล่องชุนแปดอันเลยเหรอรวยชิบหายแล้วน่ะ
โอ้โหมันอันละกี่บาทพี่อันกี่แสนนะที่
รวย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 
ห้าล้าน
นี่แหละผมเอามาแบบเอามามาใช้ลุงด้วยสิบห้าเอ็ม
เออเดี๋ยวเอาไว้ประมูลรถเดี๋ยวรอประมูลรถเผื่อมึงเอารถคันหนึ่ง
ได้ครับได้ครับลุง
เอาไม่ได้เสร็จกล่องจูนไอ้ตี
เช็ค
อ๋อก็กล่องจูนสี่กล่องไงนะ
ในตัว
แล้วก็
ไม่หาพี่เปาออกมา
ไอ้นี่แหละครับแฟแฟชั่น part สองนี่คืออะไรครับที่มันเป็นรูปแมวแล้วก็กรอบทองกรอบชมพูอ่ะเอาไว้แลก
แลกแฟชั่น
ทองอะแพง
เนี่ยมึงไปมึงไปแลกได้นะ
ไม่เก้าเก้าสิบเจ็ด
มึงให้ไอเวทพาไปดิไอเวทมึงพามันไปดูแฟชั่นนี้ตอนนี้มันน่าจะไม่มาหรอกเนี่ยมึงพามันไปดูอ่ะมัน
ได้ครับได้ครับ
ไอ้นี่ด้วยไอเวทพาไปดิ
มันมาแล้วใช่ไหมลุง
มาแล้วมาแล้วแฟชั่นมาแล้วกูเห็นแล้วแฟชั่นมาเลไทยกับจุดจีน
แล้วไอ้นี่แหละครับ story box เวลห้านี่คือยังไงลุงเอา
เอาไว้ไว้ขยายช่องมันได้ประมาณสามวันมั้งขยายช่องแบบทำให้เรามีเกาะห้าสิบตัว
อ๋อได้ครับได้ครับเอาไว้ใช้โอเค
เนี่ยมึงไปแลกมึงไปแลก point ก่อนแต้ม point อ่ะจะได้รถอีกคันหนึ่งรถกบเนี่ยมึงไปเอารถกบมาใช้ดูก็ได้ขับมัน
ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปแลกเลยแล้วกันไปน้อง
ไอ้บ๊อบขับรถกบปะลง
โอ้ยเหี้ยตำรวจไอ้เต๋ไอ้เหี้ยมึงต้องไปดูย้อนหลังกูมึงจะเห็นสิ่งภาพของรถกบสี่ล้ออ่ะกูอยู่ตรงบ้านอินเวดอ่ะสี่ล้อตรงนั้นด้วยกูไปบึงอ่ะกูอยู่ที่บึงจนจนจนรอดมาถึงบ้านอ่ะสี่ล้อ
เออ
ต้องไปดูต้องไปดู
ตึงจัดเลยอ่ะตึงจัดเลย
ไม่รถมันโกง
แต่เบสวันไอ้เบสวันหลับตาร
ถมันถึกไหมลงรถมันถึกไหมมัน
โคตร
รถอ่ะ
โคตรแข็งแข็งเหมือนหำกูอ่ะ
โอเค
มึงลองมาจับดู
ไม่แข็งอยู่เหรออันนั้นแข็งอยู่เหรอ
แข็งถามเมียกูได้เลย
โอ้โห
ไม่แข็งนะมั้ง
มีรถให้ไอ้นี่ใช้มาชิโร่อ่ะชิโร่ไม่มีรถ
แล้วของมึงมันแข็งป่ะตอนนี้ไปหาหมอยัง
ไม่มีเลย
เจียวไหมป่ะ
แข็งปักอ่ะ
ใช่เหรอ
ผมมีคันเดียวไง
ใช่
เออตีหัวแตกเลยอะพี่ติ
ใช่ตีเหล็กยุบอ่ะ
โอ้โห
สมัยก่อนมันมีพวกเพื่อนกูเอาจู่มาฟันดาบกันด้วยนะเว้ยจริงเอามาฟันกันอะชงเชงชงเชงชงเชงอ่ะ
หัวมันมนนะ
เออมันเอามาฟันกันตอนเด็กๆอ่ะเพื่อนกูมันเล่นกันอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะแต่ต่างจังหวัดอ่ะเขาเล่นกันแบบนี้นะเว้ยมึงลองไปถามคนต่างจังหวัดดู
ขอไอ้ก๊อตพันรอบเอวอะลุงเชื่อปะ
ใช่
เออห้อยอะเออห้อยตรงเตงอะ
ใช่
เว้ยแต่ตอนเด็กมันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะ
ไอ้ไอ้แฟงยังไม่เจอไอ้ก๊อต
มันจะ นั่งสมาธิใช่ไหมนั่งสมาธิ
โคตรบิ๊กโชว์อะ
หันไปข้างเพื่อนแม่งแอบชักว่าวอ่ะตอนเด็กอ่ะปหนึ่งปสองอ่ะ
ว่าของผมเวลาฉี่ฉี่โถฉี่โถฉี่อะพี่โถฉี่แตกอะ
โถทำไมมันเล็กเล็กขนาดมันบีบให้เยี่ยวมึงเป็น
เปล่าเมาเมาแล้วล้ม ลื่นเยี่ยวตัวเองหัวโขกโถฉี่แตก ไอ้เหี้ยเมาแล้วลื่นเยี่ยว เยี่ยวไปลงโถไอ้เหี้ย
เอาเยี่ยวเยี่ยวข้างโถแล้วลื่นหัวฟาดให้ตี
ใช่ลื่นเยี่ยว หัวฟาดโถแตก
จริงเว้ย
หัวก็แตกด้วย รั่วจากที่แฟงอ่ะ เก็บบ้าให้มากเลย เรานับเราสกอร์เท่าไหร่วะ
ห้าป่ะ
ไม่ใครรู้วะ ห้าเหรอ
โอ้โหแลมโบตำรวจโคตรแรงอ่ะ
แต่เกมมันเยอะอยู่ใช่ปะ
เยอะ เยอะสัตว์ ไอ้กูมาต้องนานไอ้เฮียบ๊อบแม่งเอาให้กูห้าละสิบวิไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย กูเปิดฮาคิเนี่ยไอ้ตีกูมาแบบว่าถ่วงไปได้ต้องสิบนาทียางแตก
ได้ฮาคิชิบหาย
เฮีย
โอ้ยมันมา
เฮ้ยมันมา
ไอ้สัตว์มาบ้านะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมาไอ้เวสไอ้เวสไอ้เวสมันมาไอ้เวส
มายิงก็ฟันเลย
เติมมาแจกเหรอเฮ้ย
แล้วมึงมีอะไรบ้างมึงตัวไอ้ควายตัวตัวฟรีไอ้ขยะ
เลยพวกมึง
ขึ้นยางขึ้นยางเถอะ
มึงบอกไม่มีอะไรแล้วมึงมีอะไรบ้างอะไรโง่
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยทำอะไรหนึ่งสองสามอะไรเฮ้ยเอออะไรหนึ่งสองสามอะไรเฮ้ย
สัตว์มึงทำไม่เป็นหรอ
เฮ้ย
คุยอะเจคุยสัตว์
ไอ้เฮียเฮียกากเฮียเจเฮียกาก
แกงยังกากแกงยัง
ไปไประเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ตายตายตาย มามาตรงนี้ตรงนี้
ช่วยหน่อย
ชมด้วยชมด้วยช่วยเพื่อนนี้
แพ้ช่วยแพ้
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อน
ใครวะเนี่ย
ระวัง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 
เยอะเยอะ
แก
เฮียอะไร
บนไหนบนไหน
โอ้ยเฮียตายบ้า
พี่เกลเกล
ลุงแล้วชุบลุงแล้วหน้าบ้านชุบลุงแล้ว
เอาคุยเลย
ด้วย ลุงแล้วอยู่หน้าบ้าน
อย่าอยากโม่
ทำอะไรเป็นไหมเนี่ย
ลงเตินลงเตินลง
อะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้มาโมอย่างเดียวเลยมาโมอย่างเดียวเลย
หัวแก๊ง
แก๊งโคตรกากอะ
หัวแก๊งหัวหัวหัวแก๊งหัวคุยอะ
มึงมาโดนอะไรของมึงวะ
หัวแก๊งหัวคุยที่ไหนอะไรหัวแก๊งหัวคุยกระจอกหัวแก๊ง
เชี่ยกาอย่างกาเลยคุยอย่างกาไอ้เหี้ย
กากจัดเลยนะเว้ยมาแจก
เป็ดอย่ามั่วเป็ด
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยคุยสุดแบบโง่กูก็ไม่เอา
หัวแก๊งเลยหาหัวคุยอะฮะหัวแก๊งเลยสัตว์
สุดแบบโง่กูก็ไม่เอาเด้อพวกกระจอกไอ้ครวยมี
กระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาโม่งไอ้กูอย่างกากเลยมึงไปไป
กระจอกแกกระจอกแกกระจอก
เฮ้ยแก๊งปลายแถวไอ้สัตว์แก๊งปลายแถว
เนี่ยเดินเดินมาอีกแล้วตัวฟรี
มาโม่งทำไมเนี่ยมาโม่งไอ้ไอ้อุ้มอีกแล้วมาแจกเขายันบ้า
แล้วตัวฟรีตัวฟรีไม่ชุบเพื่อนละจ้าตัวฟรี
มาโม่งไอ้อุ้มอีกแล้ว
เอาหมอที่ปิดหมอ
เฮ้ยมึงมึงมึงไอ้นี่ดิมึง
มาโม่งไอ้อุ้มอีก
สวยห่อไปห่อไปห่อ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 
ชีวิตหายเลยเมื่อกี้ผมบอกแล้ว
เร็วห่อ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 เร็ว
มึงห่อดิเห็นป้าผู้หญิงแก๊งมึงอะเดินไปเดินมาน่ะไม่ทำอะไรหรอก
หวยตัวฟาร์มไงผู้หญิงก็ตัวฟาร์มไงเหี้ยฟาร์ม
ตัวฟรีนี่ก็ตัวฟรีนะมึงเนี่ยภาระแก๊งชิบหายเลย
ไอ้ควายเหี้ยยังกาก
สวยสวยสวยพี่สวยสวยสวยพี่
หวยโคตรกากไอ้เหี้ยกระจอกหวย
เอาเวลาไปอ่อยผู้ชายในแก๊งอะไปเป็นฝึกฝีมือดีกว่า
พี่เราไม่มีฮาคิรีบห่อรีบออกพี่
เอาไปเลยโอ้ยผู้ชายแก๊ง
เออไม่ไม่ต้องมีใครให้กูห่อหรอก
ขอโทษครับ
เอาเวลาไปอ่อยผู้ชายในแก๊งรีบออกรีบออกรีบออก
เพื่อนยิงพี่ตอน
โอเค
หน้าบ้านมันยังมีอยู่นะไอ้สัตว์เอาเวลาอ่อยผู้ชายในแก๊งไอ้ยี่ผิดกฎไหมวะไม่ผิดนะว่าเมื่อกี้กูมองว่าไม่ไม่ผิดนะพี่ไอ้เหี้ยว่าเมื่อกี้ไม่ผิดนะผิดปะวะไม่ผิดปะเออไม่ผิดในเกมเออในเกมในเกมไม่ผิดไม่ผิดในเกม
มีมันมีมันเนอะมีมันด้วยนะ
มาแล้วทุกทีไม่ทัน
เรื่องเสียงดังมากเลยพี่บ๊อบไม่ถูก
ไอ้เว้ยมึงต้องกลับมาห่อเว้ยจืดมึงจะไปตัวเปล่าไม่ได้เว้ย
ได้จืดไปไหนไอ้จืดมึงไปไหน
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
เอาตอนนี้มันไม่ทันเลย
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บน
มึงเอารถไหนไปก็ได้จืด
เพื่อนโดนพี่เป๊ปพี่เป๊ปปิดประตูให้หน่อยผมจะช่วยเพื่อนหน้าบ้านเพื่อนโดน
มันใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยไทยคานใครขับวะ ใจเย็น
ไทยคานหน้าบ้าน
พี่เป๊ปช่วยผมหน่อยช่วยหน่อย
มีมีมีตำรวจนะทางทะเล
บนมีฮอนะ
เมืองบนมีฮอนะฮอตามกูอยู่ฮอแดงมันเป็นเฮียอะไรกับกูไม่รู้เนี่ยไอสัตว์หลายรอบจัดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงกระจายไปก่อนมึงกระจายไป
ดูดูดูเอามาดิ
เวลาคุกผม
เหลือสองนาทีเองไอ้เบส
ลัดเข่ากันบ้างนะ
กูโดนฮอตามอ่ะกูต้องเข้าเมืองนะ
อ่าแล้วก็ไอ้คนไม่ทันไอ้สัตว์
เที่ยงคืนมันรีบอกว่าเที่ยงคืนมันรีป่ะ
เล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  เที่ยงคืนตำรวจน้อยเที่ยงคืนตำรวจน้อยตำรวจไปนอนแล้วกินนมนอนแล้ว
เลขสองจอกก่อน
จุ๊บป่ะพี่เอาจุ๊บหน่อย
ไอ้แล้วมันรับตำรวจขวบสองขวบมาเล่นเว้ยเดี๋ยวไปกินนมนอนแล้วแม่เรียก
พี่มีใครมือว่างว่าผมอุ้มสองเลยพี่
ชิโร่มึงไปไหนมาเด็กเฮียไอ้สัตว์
ไปส่งทันมา
พี่โร่เดี๋ยวไปเอาคุกแล้วเดี๋ยวไปเอา ไอ้พี่แตกปากว่ะ
จะอะไรขนาด อุ้มสองนะพี่
ไอ้น้องพี่โดนฮออยู่น้องยังบ่ว่างว่ะ
มันแน่นะพี่
อ๋อ
มีใครอยู่แถวทะเลทรายป่ะมีใครอยู่แถวทะเลทรายป่ะ
มีแต่กำลังออกคุกอะ
ทำอะไรอะผมจะออกคุกอีกห้านาทีอ่ะมาอุ้มให้ก่อนไอ้เบสออกคุกมาแล้วอุ้มให้ไหนได้ป่ะเบส
บ้างพี่
เจอกระดาษเลยกระดาษยัง
กำลังจะถึง
ได้ดูด้วยรถจะลบ
โอเคเดี๋ยว
ไประวังรถนะ
รถจะลบนะหน่อยเดี๋ยวไปหา
ผมผมสี่นาทีออก
กูโดนตลอชนดอกแรกเกือบพังเลยว่ะไอ้เหี้ย
กระดาษยัง
เรียวอยู่ไหนพี่
ยื้อไว้อ่ะมันไล่
ไม่ตอนนี้อุ้มศพอยู่ตอนนี้อุ้มศพอยู่อ่ะ เจอกูว่า
พี่เรียวอยู่แถวไหนอ่ะ
เอาคุกน่ะ
รู้แล้วพี่อยู่ฮอนี่ไง
อุ้มอะไร
พี่ไปโยนตลาดเททรายก็ได้ตลาดเททรายอ่ะ
คนที่อันนั้นอ่ะ
ไม่ลงไปเลยวะ
ใครอยู่แถวคุกว่าไปช่วยพี่เดียวหน่อยดิ
อยู่เดี๋ยวรอรอรออยู่พี่โอน้อง
ไอ้ใครแค้นแค้น
เดี๋ยวสามนาทีออกคุกอ่ะ
พี่โยนตกไว้ไกลๆก็ได้พี่เดียวแล้วค่อย
ใครแค้น
ไม่ง่ายลองบอกเพื่อน
ในเมืองนะ
หาแอบศพแล้ว ลวงเอา
หน่อยเอาเอาทุกคนเว้ยอุ้มทุกคนนะเหี้ยมึงอย่าเปรียบเพื่อนแรงเพื่อนดิวะ
อย่างน้อยห้านาทีอ่ะขอเหอะจริง
กูยังอุ้มเลยนะ
คนบอกค้างนะจะได้รู้
ไม่สี่ให้อุ้มเลยอ่ะเอา
ใครมีใครให้ผมอุ้มไหมผมแคส
เรารถกบดีกว่าไอ้เหี้ย สามห้ายังกาก
รถอยู่ไหนน้อง
อยู่บ้านพี่ผมเข้ามาพี่แก้วอยู่ไหน
เนี่ยรถกูครึ่งหลอดกูกำลังเจอบ้านน้อง
บ้านไม่ได้
เจอ
วายพี่
เจอโพลิสขึ้นมาได้ปะ
นาทีสองนาที
ไอ้ตรงไหน
ทะเลทรายพี่ผมตั้งทิ้งไว้อยู่
พี่อยู่ไหน
รีหลอดทะเลทรายพี่ผมผมทิ้งศพไว้ด้านใน
ตลอใครชนวะ
กูไปกูเจอแต่กูเอาไป
โอเค
พี่อยู่ไหนพี่
ทันวะ
ทิ้งศพไว้ที่หลอดทะเลทรายนะพี่
เก่งนักใช่ไหมฮอมึงเนี่ย
พี่แก๊ป
ไอ้สัตว์
พี่ตลอเยอะมาก
ไล่ที่ไหนอะ
ลงพี่อยู่ซอยลง
ศพว่างอะมึงพยายามที่จะแบบคุบกันแล้วมึงไปเอาตัวตัวที่ไล่เพื่อนได้ป่ะเพื่อนมึงต้องทำอย่างนี้เว้ยงั้นเคสมันจะลดเรื่อยๆเว้ย
กูกูเกมนะควันขึ้นแล้ว
รอให้อยู่นะรอให้อยู่นะ
พี่แก๊ปอยู่ไหน
เลิกเกมไม่เป็นไรน้องมันมันเยอะมากมันห้าคันมาคอคอหนึ่งอ่ะเหี้ยเซอร์
กูรออยู่หน้าบ้านนะกูรออยู่หน้าบ้าน
เซิร์โดนหน่อย
ใครล่อมา
โดนโดนเซิร์โดน
โดนหรอ
ไม่ได้อุ้มป่ะเพื่อน
ติดไม่ได้อุ้มโอ้ดิ
คนเดียวเหรอ
ใช่เพิ่งเข้ามาแคสเนี่ย
งั้นงั้นทุกคน
ไม่อุ้มต้องพูดเด้อต้องพูดนะเว้ย
ทำหน่อยหน้าบ้านแอนรอ
มาช่วยหน้าบ้านเรามาร้อนหน่อย
เกมแล้ว
เจศพไหมพี่
พาเพื่อนไปย้ำย้ำเคสที่เกมได้ป่ะ
ยังอยู่ปะวะ
ย้ำหลักกลางย้ำหลักกลางย้ำหลักกลาง
ได้ได้ได้พี่ชลิปพี่ชลิปเป็นคนรับยัง
ยังยังรับ